งาน setup อีกหนึ่งตัวอย่างครับ ตัวอย่างนี้เข้ามาทำการเปลี่ยนสาย setup กีตาร์นะครับ กีตาร์ตัวนี้ยังเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ action มันดูเหมือนดี แต่ค่าความโค้งคอมันผิดปกติครับ ตอนนี้คอมันวิ่งตรงไปหน่อย เดี๋ยวทำการเปลี่ยนสายแล้วก็ setup ใหม่ครับ ลักษณะแบบนี้รักษาดีๆนะครับ เนี่ยที่มันเป็นสนิม เดี๋ยวทาง shop จะบอกวิธีการหยุดสนิมนะครับ ทำการหยุดสนิมได้ ทำการให้มัน stop อยู่แค่นี้พอได้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวสนิมมันกินเกลียวของ ตัว saddle พวกนี้มันจะขันไม่ได้เนี่ยอย่างสาย 6 ตัวนี้อันตรายนะครับ เดี๋ยวต้องถอดมาแล้วก็เอามาจุ่ม น้ำยาล้างสนิมหน่อยนะครับ เนี่ยคราบพวกนี้ด้วย เอาผ้าเช็ดเนี่ยจริงๆมันออกนะครับ เช็ดตั้งแต่เริ่มต้นเช็ดตั้งแต่แรกๆเนี่ยมันจะดูดีขึ้น แต่ตอนนี้ถ้ามันกินเข้าไปข้างในแล้วถ้าเนื้อทองเหลืองที่มันชุบเนี่ย มันหายไปแล้วอันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะครับ